วันนี้เราอยู่กันที่วัดพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ น้องโฮมินบอกว่าอยากจะเห็นนรกสวรรค์คุณแม่ก็เลยพามาที่นี่นะคะ จะมีรูปปั้นแบบจำลองนรกแล้วก็สวรรค์นะคะ บางรูปก็อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ บรรยากาศภายในวัดค่อนข้างร่มรื่นดีค่ะ แต่ว่าคนน้อยมาก ยังไงก็ฝากเชิญชวนเพื่อนๆมาช่วยทำบุญกันเยอะๆนะคะ และนี่ก็คือแบบจำลองรูปปั้นมักกะลีผลในป่าหิมพานต์ค่ะ จะมีตู้ให้เราหยอดเหรียญนะคะ พอเราหยอดเหรียญเข้าไป ก็จะมีเสียงเพลง แล้วก็จะมีไฟออกมาแบบนี้เลยค่ะ เดินต่อมาข้างในเราก็จะมาเจอรูปปั้นแบบจำลองต่างๆ แบบจำลองนรกนี้จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ถึงตอนที่เราเป็นมนุษย์ว่าถ้าหากว่าเราได้ทำความชั่วหรือว่าทำไม่ดีอะไรไว้บ้างนะคะ พอตายไปเราก็จะได้รับการลงโทษจากยมพบาลแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทัวร์นรกเสร็จแล้ว เราก็ต้องรีบมาทำบุญกันต่อค่ะ เสริมบุญให้ตัวเองนะคะ ให้อาหารปลาค่ะ แต่ว่าน้องโฮมินดันทำอาหารปลาหกนะคะ ก็ต้องช่วยกันเก็บค่ะ ให้น้องปลานะคะ น้องปลาที่นี่เยอะมากเลยค่ะ ยังไงก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาให้อาหารปลากันเยอะๆค่ะ ที่วัดก็บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดให้เราได้กราบสักการะบูชานะคะ ที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแค่อำเภอลำลูกกานี่เองค่ะ เชิญชวนเพื่อนๆมาทำบุญมาให้อาหารปลามาดูนรกสวรรค์กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ โฮมินทำอะไรค่ะ